ว้าว กินข้าวกับเห็ดเผาะครั้งแรกทุกคน
ครั้งแรกแสนดี อร่อยมากชอบมากเลยเนี่ย
ชอบ <laughs>
อืม
อร่อยไหมลูก เอาเอากินโชว์สิ
กินแกงเห็ดเผาะกับพ่อแม่ของเรา
กินเห็ดโชว์สิ โอ้โห โอ้โห ชอบเหรอคะ
นี่นะลูก
พ่อเอาเห็ดป้อนใส่ปากดู
อืม
โอ้โห
อืม
โอ้โห อร่อย เอาคายชับเอาคาย คายแล้วจับกินเอง
อืม มาจับกินเอง
ไม่ ไม่ให้ป้อน เอาใหม่ เอาใหม่ลูก
อ่ะ
เอาใหม่
อืม
อือหือ เอา
เอา
<chuckles>
เอากินเองเอาจับกินเองเอาจับใส่ปากอ่ะ หัน เบิ่งเหมือนเพิ่นนั่งกินผู้เดียวเพิ่นนั่งกินประสันเบิดเท่าใดหน่วยเฮ้ย
อืม ทำทรง ทำทรงคือปล่อย ปล่อยให้กินเอง
มันก็ของแซ่บ ของแพง
อื ม
อือหือ
พ่อไปเก็บมาเลยนะนี่แสนดี อร่อย
พ่อไปเก็บมาตั้งไกลนะลูก
อร่อยมากเลย
อย่ากินทิ้งกินขว้าง
อื้อหือ
ของมันแพงลูก ไปเลย <laughs>
โอ้
ไม่ให้คนป้อนมั้งกินเองชอบกินเอง อืมอร่อยไหม
อ่ะเอาไปบ๊ายบายให้แม่หน่อย
อ่ะ เยี่ยมเลย เยี่ยม
เยี่ยม
บ๊ายบายแม่เร็ว ส่งจูบด้วย
บ๊ายบาย